ไม่สิพาไปเปลี่ยนยางครับเรียบร้อยสิใบ เรื่องง่ายๆทำได้ที่บ้าน เปลี่ยนยางนอกยางไหนยางแตกครับ นี่ เราก็ ขันน็อตออกกันครับ แบบนี้นะครับ ได้อยู่บ้านครับ เรื่องง่ายๆ ขันล้อมาก่อนครับ แบบนี้ เอาล้อออกมา เอาไว้แบบนี้เด้อ มีบูท ยางแตกครับ ใส่คุมมิลีครับโอ้โหสุดยอด ขันน็อตออกครับขันน็อตเบอร์ยี่สิบสองออกแบบนี้เด้อเลย
จับเวลานะคะว่าจะทำกี่นาที
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบอยู่บ้านเราสบายสบาย ทำเองได้ สบายสบายที่บ้าน โอ้นอนขันยากครับ ยาก ต้องเอายางลงขอบก่อนนะครับนี่เอายางลงขอบให้เรียบร้อยครับ ยิ่งเป็นล้อแม็กยิ่งทำง่ายครับเอายางลงขอบให้เรียบร้อยครับ ทั้งสองข้างครับ เวลางัดเอานี้ขึ้นนะครับเดี๋ยวจาน จานเบรกมันจะเบี้ยวครับ เอาเหล็กงัดเข้าไปหนึ่งอัน งัดเข้าไปสองอันงัดพร้อมกันครับสองอันนี้ครับนี่อย่างนี้ครับ นี่แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับ นี่ครับ ความลงนี้นะครับ แบบนี้ครับ ร้อยครับ เอายางในออกครับ นี่ครับเรียบร้อย ยางนอกออกครับ นี่ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาใส่ยางในกันครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวเอายางในก่อนครับแป๊บนึงครับนี่ครับ ยางในชุดนี้ครับ ยางในยางนอกครับสองห้าศูนย์สิบเจ็ดครับ ปึ๊บ ดูยางครับนี่มันจะตรงกับเบอร์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับเห็นไหมครับนี่ สองห้าศูนย์มันจะตรงกับเบอร์นี้นะครับเจ็ดสิบทับเก้าสิบ เป็นลายเวฟครับ ก็วิธีการใส่ก็ดูลูกศร มองลูกศรนะครับนี่ลูกศร นี่มันจะมีลูกศรนะครับนี่ ให้มันแล่นมาทั้งหนาสินะครับ ใส่แบบนี้ ปึ๊บ เอาฝั่งดีดไปฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือ หันหน้ายางมาข้างหาเรานะครับแบบนี้ใส่เข้ามาแบบนี้ครับ ลงไปเลยแบบนี้ครับ ระวางลง อ่ายางนอกเข้าเรียบร้อยครับต่อไปยางในครับ นี่ นี่ ยางในนี่นิ่มนะครับไม่ใช่ยางแข็งนะครับยางนิ่มนะครับ ยางอย่างดีครับ ใส่เข้าไปเลยครับแบบนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับขันน็อต ข้างในเข้าไปจะเติมลมนิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่ใครแต่ แล้วแต่ใครนะครับ ใครจะเติมก็เติมไม่เติมก็ได้ครับ ใส่เข้าไปเรียงเข้าไปครับ ยังไม่มีพับแน่นอนครับ ใส่เข้าไปตามลายมันไม่มีพับแน่นอนครับ ถึงจะเติมหรือไม่เติมก็ไม่พับครับ แล้วเราก็ เอา หัวจุกเข้าก่อนนะครับตรงหัวจุกนะครับตรงกลางนี้ครับให้มันเข้าอย่างนี้นะครับ เอาบริเวณนี้เข้าก่อนนะครับแล้วก็กดหัวจุกกลับ กลับหลังแบบนี้นะครับปึ๊บนี่ นี่ นี่เรียบร้อยครับ ทำเองได้ที่บ้านครับไม่ต้องง้อช่างครับ เสร็จแล้วเราก็เติมลม เติมเข้าไปนะครับให้มันขึ้นขอบก่อนนะครับ นี่ครับให้มันขึ้นขอบแบบนี้นะครับ ให้มันเห็นเส้นนะครับ นี่ ให้มันเห็นเส้นแบบนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ให้มันเห็นเส้นเสมอกันแบบนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ สวยงามครับ อยากได้สั่งเลยนะครับในตะกร้านี้ครับ เอาไปทำเองที่บ้านครับราคาถูกๆครับ เวลาใส่ล้อก็ใส่อย่างนี้นะครับนี่ ใส่แบบนี้ครับใส่เข้าไปเลยนี่อย่างนี้ครับ บูทไฮครับ ใส่บูทเข้าไปครับแบบนี้ ใส่เผาครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปก่อนครับนี่แบบนี้ครับ ปึ๊บหาฝั่งนี้ครับ ให้อีกฝั่งหนึ่งนี่ ฝั่งนี้ใส่ที่หลังนะครับนี่ จะได้ง่ายๆครับตรงนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับเขี้ยวไม้ครับ ใส่มันตรงล็อกแบบนี้นะครับนี่ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอานี่ใส่ครับ อ้าวไม่เข้าเว้ย ดูก่อนนะครับ เช็คให้ดีนะครับมันติดอะไรหรือเปล่า ให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงล็อกมันนี่เข้าแล้วครับแบบนี้ครับ แล้วก็เอานี้ใส่แบบนี้ นี่ เรียบร้อยครับ น็อตให้แน่นครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จบข่าว เจ็ดสิบทับเก้าสิบสองห้าศูนย์ครับล้อหน้าเวฟ ร้อยสิบ ไอ ครับใครสนใจ กดสั่งในตะกร้าได้เลยครับ